สวัสดีครับ EasyHaircut โดยอาจารย์ธนกฤต คลิปนี้อาจารย์ก็มีเทคนิคดีๆนำมาฝากเช่นเคยนะครับ ก็เป็นการซอยเชื่อมกันทั้งหัว และก็เก็บด้านล่างไม่ขาวมากเกินไปนะครับ จะเป็นยังไงเรามาดูกันเลยนะครับ คลิปนี้อาจารย์ก็อยากจะเน้นฝากในการซอยขึ้นทรงก่อนนะครับ ซอยสั้นซอยบางแล้วค่อยขึ้นปัตตาเลี่ยนหรือว่าฟันรองนะครับ เพราะหลายๆคลิปนะครับ บางคนอาจจะงงๆอยู่ว่าเอ๊ะตัด undercut กับตัดรองทรงธรรมดาเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ เพราะเวลาที่เราเก็บผม undercut แล้ว เราไปตัดด้านล่างสั้นเกินไปนะครับ กลายเป็นกะลาครอบหรือไม่เชื่อมกันนะครับ ซึ่งอาจจะเข้าใจผิดว่าเอ๊ะตัดรองทรงธรรมดากับ undercut เนี่ยมันเหมือนกันไหมนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับ จะเข้าใจว่าการตัดรองทรงธรรมดานั้นนะครับ ก็คือเราต้องการให้ผมเชื่อมกันนะครับ ระหว่างขอบปัตตาเลี่ยนกับส่วนที่เราซอยด้านบนนะครับ ถ้าเป็น undercut แน่นอนครับว่าส่วนด้านบนจะมีความยาวลงมาปกคลุมขอบปัตตาเลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้อาจารย์ก็จะเน้นในการซอยเชื่อมกันทั้งหัวนะครับ แล้วก็ขึ้นทรงก็เหมาะสำหรับลูกค้าที่มาแล้วก็มีผมยาวมากเกินไปนะครับ ถ้าเราขึ้นหวีเลยนะครับ อาจจะทำให้การทำงานเรายากขึ้นนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราซอยสั้นซอยบางนะครับ เราก็สามารถขึ้นทรงปัตตาเลี่ยนไม่ว่าจะเป็นรองทรงต่ำกลางสูงเชื่อมได้เลยนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็ได้ดูทั้งเทคนิคการซอยสั้นและก็ใช้กรรไกรฟันซอยบางไปเลยนะครับ อย่างที่อาจารย์พูดไว้ตั้งแต่ต้นนะครับ ลูกค้าคนนี้ไม่ต้องการขาวมากนะครับ ด้านบนมีความยาวมากนะครับ อาจารย์ก็จะขึ้นเบอร์สามก่อนนะครับ เพื่อที่จะไล่ด้านข้างขึ้นไปรับกับส่วนความยาวด้านบนนะครับ จะสังเกตดูว่าเวลาที่ด้านหลังนะครับ จะเอียงปัตตาเลี่ยนออกนะครับ เพื่อรักษาความยาวด้านบน แล้วเราก็สามารถใช้หวีนะครับ เป็นตัวเชื่อมขนานขึ้นไปนะครับ กับส่วนที่เราเผยหน้าฟันรองออกนะครับ ก็จะทำให้ส่วนนั้นนะครับ เชื่อมต่อกันไม่มีขอบนะครับ มันก็จะไม่ปึ๊กซึก <laughs> ตรงช่วงขอบรอยต่อของปัตตาเลี่ยนนะครับ นั่นคือเราเชื่อมความยาวนะครับ กับฐานล่างเข้าด้วยกันนะครับ เทคนิคการใช้ฟันรองนะครับ อาจารย์ก็ทำคลิปให้ดูหลายๆคลิปแล้วนะครับ เมื่อเราสะบัดข้อมือนะครับ เสยขึ้นตั้งขอบทรงเรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรองทรงต่ำกลางหรือสูงนะครับ เราก็ใช้หวีขนานนะครับ เวลาเราขนานนะครับ เราจะเห็นเส้นผมที่ยื่นออกมานะครับ เวลาเราตัดเชื่อมนะครับ มันก็จะโค้งนะครับ ลบขอบไปในตัวนะครับ สังเกตดูการวางหวีนะครับ ซึ่งอยากจะฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ ส่วนด้านหน้าที่เราจะทำให้สั้นจิกกรอบนะครับ เราก็ไล่เหมือนกันนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ อาจารย์ก็จะข้ามจากเบอร์สองมาเป็นเบอร์หนึ่งครึ่งเลยนะครับ และส่วนที่เป็นเบอร์สองนะครับ อาจารย์ก็จะใช้หวีเป็นตัวเชื่อมนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมไปหาส่วนที่สามด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการข้ามนะครับ ข้ามบล็อกนะครับ แต่เราต้องเข้าใจว่าถ้าเราไม่ใช้เบอร์สองไล่นะครับ เรามาใช้เบอร์หนึ่งครึ่งเลย เราก็จะต้องหาส่วนที่เป็นเบอร์สองนะครับ เพื่อต่อเข้ากับหนึ่งครึ่งด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจนะครับ ก็สามารถไล่ระดับของการใช้ฟันรองนะครับ จากเบอร์สามมาเป็นเบอร์สองนะครับ ช่วงที่เป็นรอยต่อระหว่างสองกับสามมันก็จะมีสองครึ่งอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องหารอยต่อให้เจอนะครับ ในการใช้ฟันรอง การใช้ฟันรองกับหวีนั้นนะครับ ก็หลายคนอาจจะถนัดหวีใหญ่นะครับ หรืออาจจะเป็นหวีเล็กก็ได้นะครับ เวลาเราใช้ฟันรองสะบัดนะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้หวีคู่กันนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เทคนิคนะครับว่าใครชอบนะครับ หรือว่าถนัดหวีเล็กหรือหวีใหญ่นะครับ ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนกรอบหน้ากันนะครับ เมื่อเราใช้แบตเตอรี่นะครับกับฟันรอง เราไล่ความยาวด้านหน้าออกไปสักหน่อยนึงแล้วเราก็ใช้นะครับแบตเตอรี่ ทำแนวมิดโกนนะครับ เพื่อให้เป็นแนวทางที่เราจะใช้มิดโกนให้คมชัดอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เป็นเทคนิคพื้นฐานทั่วไปนะครับ ที่หลายๆคน ฝึกใหม่ก็ สามารถลองทำกันดูนะครับ เวลาจิกกรอบหน้าแล้วก็ทำสระอานะครับ ตรงจอเนี่ยนะครับ พยายามให้โค้งสวยนะครับ อย่าให้แข็งหรือว่าเป็นเส้นตรงนะครับ ถ้าเกิดว่า เวลาที่เราทำสระอาตรงจรไม่สวยนะครับ ทรงผมจะออกมาดู อ่าดูแข็งๆนิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องพยายามฝึกฝนแล้วก็ดูแมกกาซีนนะครับ ให้เยอะๆนิดนึงนะครับ แล้วก็ฝึกทำนะครับ ดูจำแล้วก็ต้องลงมือทำเด้อ <laughs> อันนี้คือสโลแกนประจำของ EasyHaircut เลยนะครับ สังเกตดูการจับปัตเตอร์เลียนนะครับ ที่จะเก็บขอบเก็บมุมนะครับ ส่วนที่เป็นชี้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็มาใช้มีดโกนนะครับ ตกแต่งเพื่อเก็บรายละเอียดให้คมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ เทคนิคการใช้มีดโกนในการกันจรนะครับ โกนหน้าโกนหนวดอาจารย์ก็มีคลิปนะครับ หลายๆคนน่าจะได้ศึกษาได้เรียนกันไปแล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ
กดแชร์ก็ได้ กดไลค์แล้วก็ดี แต่อยากให้กดละอีกที กดติดตามให้แน่เด้อกดติดตามให้แน่เด้อ หมื่นแสนล้านวิว หมื่นแสนล้านวิว EasyHaircut ขอบคุณเด้อครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับ ที่ช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับ แม้กระทั่งกดติดตามนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ตรงใต้คลิปมีความคิดเห็นประการใดนะครับ มีอะไรแนะนำติชมก็สามารถพูดคุยกันได้เลยนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มานะครับ เพื่อพูดคุยกันตรงใต้คลิปได้เลยนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับ ที่ก้าวเข้ามานะครับ สู่วงการนันตัดผมนะครับ พบกับ EasyHaircut ได้ใหม่นะครับ ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ สู้ๆนะครับ